เชื่อไหมครับว่าถ้าไม่นับประเทศไทยแล้วประเทศที่มีสาขาของ Cafe Amazon มากที่สุดคือประเทศกัมพูชานั่นเองครับ งงไหมกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มี Cafe Amazon มากที่สุดนะครับ แล้วถ้าหากว่าไม่นับไทยแล้วเนี่ยกัมพูชาติด rank อันดับหนึ่งด้วยจำนวนสาขามากถึง สองร้อยห้าสิบ กว่าสาขาคำถามคือว่า เฮ้ย อะไรมันคือเบื้องหลังที่ทำให้ Cafe Amazon ไปเปิดที่กัมพูชามากที่สุด เรื่องนี้ Bestseller มีคำตอบครับ เอ๊ะ สิ่งที่คุณไกด์เล่ามาเนี่ย ปตทเนี่ยเขามีรายได้จากกาแฟมากขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆก็ไม่ใช่นะครับ เพราะจริงๆแล้วสัดส่วนรายได้หลักของเขาเนี่ยมาจากธุรกิจน้ำมันนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปดูใน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ของ พี ที ที OR ย้ำนะครับว่าต้องเป็น พี ที ที OR เพราะเนื่องจากว่า พี ที ที นะครับมีนโยบายในการ spin off บริษัทลูกออกมาในการที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์มากขึ้น พี ที ที OR ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ซึ่งใน portfolio รายได้ของ OR เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นอยู่ สี่ หมวดด้วยกัน หมวดแรกครับเขาเรียกว่าธุรกิจที่เป็น Mobility ครับหรือว่าธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน ไม่ต้องถามมากเลยครับ ก็คือว่าสถานีบริการน้ำมันทั้งหลายทั้งแหล่ของตัวปตทนี่แหละครับ นั่นคือธุรกิจที่ หนึ่ง ของเขาครับ ธุรกิจต่อมาครับคือธุรกิจไลฟ์สไตล์ หลายคนฟังและอาจจะงงๆนะครับ แต่ไลฟ์สไตล์ของปตทของ พี ที ที OR ที่หมายถึงเนี่ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วยค้าปลีกอาหารและเครื่องดื่มครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี Cafe Amazon เพอร์ลี่ทีและรวมไปถึงการลงทุนในธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นคามูทีพาคามาร่าดูสิตฟู้ดและก็ Drink Enterprise รวมไปถึงโอกาจูครับที่ OR เข้าไปถือหุ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกส่วนหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจค้าปลีกอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Found and Found Jiffy รวมถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับ และก็จะมีธุรกิจที่ทาง OR เข้าไปลงทุนด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Archery Gowabi และ Traveloka สามเนี่ยนะครับก็คือธุรกิจกลุ่ม global นั่นแหละครับ ก็คือธุรกิจที่ทำการค้าระหว่างประเทศนั่นเองครับ และปิดท้ายด้วยธุรกิจที่เป็น OR Innovation ครับ ไม่ว่าจะเป็น Blue Plus Member ที่เราเคยใช้กันอยู่ Application Explore นั่นเอง สี่ หมวดธุรกิจนี้เป็นธุรกิจหลักๆของปตท OR นะครับ ทีนี้หลายคนก็บอกว่าและอะไรล่ะครับที่เป็น portfolio อันดับหนึ่งของเขา เป็นเรื่องปกติที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารายได้ เก้า ใน สิบ ส่วนเนี่ยมาจากธุรกิจที่เป็น Mobility หรือค้าปลีกน้ำมันนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปเจาะดูตัว portfolio ข้างในของ OR แล้วเนี่ยจะพบว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ Mobility มาแล้ว แปดสิบเก้าจุดสอง ครับ Lifestyle สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ Global เจ็ดจุดสาม ครับ และธุรกิจอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ จุดสามเปอร์เซ็นต์ มันมีความน่าสนใจคือถ้าเราดูใน Business Unit แต่ละตัวเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบงบในปี หกหก กับ หกเจ็ด เนี่ย คุณจะเห็นว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมปตท OR เนี่ยหรือ พี ที ที OR เนี่ยนะฮะทำไมถึงต้องเริ่มรุกในธุรกิจที่เป็นต่างประเทศมากขึ้น ทำไมถึงเริ่มรุกในธุรกิจที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น โดยเฉพาะค้าปลีกอาหารครับ เทียบงบกันดูนะครับในปี หกหก กับ หกเจ็ด เนี่ย โดยเฉพาะตัวรายได้เนี่ยนะครับ ปี หกหก เนี่ย OR เนี่ยนะครับมีรายได้เกือบ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านครับ ปี หกเจ็ด เนี่ยรายได้เขาลดลงนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแส สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทครับ ถ้าแยกเป็น Mobility Lifestyle Global และอื่นๆเนี่ยธุรกิจที่เป็น Mobility แม้ว่าจะสร้างยอดขายให้ได้มากเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเทียบปี หกหก กับ หกเจ็ด แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาน้ำมันมันผันผวนครับทำให้รายได้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับ มันอาจจะเติบโตหรือไม่เติบโต ปัจจัยราคาน้ำมันมันมีผลไงครับ มันเลยทำให้ว่าแม้ว่า Mobility จะเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่รายได้มันผันผวนขึ้นอยู่กับ demand และ supply ของราคาน้ำมันนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาดูตัว Mobility และเนี่ยเราตัดออกไปนะ เราดู Lifestyle กับดูธุรกิจที่เป็น global ผลปรากฏก็คือว่าแนวโน้มเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตมากขึ้นนั่นเองครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อมันเติบโตมากขึ้นทางธุรกิจ global ก็ดี ทางธุรกิจที่เป็น lifestyle ก็ดีโดยเฉพาะใน part ของการค้าปลีกอาหารทำให้ปตทครับย้อนกลับมานะครับในสมัยที่ยังเป็นปตทอยู่นะครับปตทตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าธุรกิจที่เป็นค้าปลีกน้ำมันเนี่ยเสี่ยงสูงมากครับ มันสร้างรายได้สูงก็จริงนะครับ แต่มันก็เลยทำให้ว่าถ้าธุรกิจที่มันพึ่งพาแต่แหล่งรายได้แหล่งเดียวเนี่ยความไม่แน่นอนทางธุรกิจก็จะมีสูงไงครับ มันเลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของ Cafe Amazon เพราะเนื่องจากว่าการเดินทางไกล คนขับรถ คนมันเหนื่อย คนต้องแวะพัก คนอยากกินกาแฟ คิดแบบนี้ง่ายๆครับ และปตทที่เป็น OR เนี่ยนะครับเขามี infrastructure ทางด้านของการบริการและพื้นที่ที่หลากหลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาจะทำตัว Cafe Amazon มันเลยง่ายครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าธุรกิจแนวโน้มของ global มีแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับทำให้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากในประเทศโดยเฉพาะ Cafe Amazon มันเลยมีแนวโน้มที่จะส่งต่อไปในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันครับ ความน่าสนใจก็คือว่า เรามี Cafe Amazon นอกประเทศไทยนะครับอยู่มากถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สาขาใน สิบ ประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ กัมพูชา สปปลาว เมียนมา ญี่ปุ่น โอมาน มาเลเซีย เวียดนาม ซาอุดิอาระเบีย และบาห์เรนครับ แต่คุณคิดว่าประเทศไหนนะครับที่มีสาขามากที่สุด อย่างที่ผมย้อนไปต้นคลิปครับ กัมพูชาคือที่หนึ่งครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาดู top ห้า ในประเทศที่มีสาขาของ Cafe Amazon มากที่สุด อันดับหนึ่งครับกัมพูชา สองร้อยห้าสิบสาม สาขาครับ อันดับสอง สปปลาวครับ หนึ่งร้อย สาขา เวียดนาม ยี่สิบห้า สาขาครับ โอมาน สิบสี่ สาขา และฟิลิปปินส์ สิบเอ็ด สาขา ทีนี้แหละครับคำถามคือว่า เอ๊ะ เรามีเรื่องกับกัมพูชา หรือกัมพูชามีเรื่องกับเราเนี่ยก็ก็เยอะอยู่นะฮะในช่วงนี้ แต่คุณงงไหมล่ะครับว่าอะไรมันคือโอกาสที่ทำให้ Cafe Amazon มันเติบโตได้ในกัมพูชามากถึง สองร้อย กว่าสาขาแบบนี้ และเหตุผลที่ผมจะเล่านั้นมีอยู่ สาม เหตุผลครับที่ทำให้ Cafe Amazon ในกัมพูชามีสาขามากที่สุดถ้าไม่นับไทยนะครับ เรามาดูเหตุผลแรกครับ มันเป็นเหตุผลที่เหมือนกับในไทยครับ คือในไทยเนี่ยเรามีปั๊มน้ำมันเยอะใช่ไหมฮะ เรามีปตทเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นที่ไหนที่มีปั๊มน้ำมัน เราก็จะสอดตัว Cafe Amazon เข้าไปได้ง่าย ๆ เลยครับ ตัวกัมพูชาก็เหมือนกันครับ เพราะเนื่องจากว่านอกจากที่กัมพูชาจะมีสาขาของ Cafe Amazon มากที่สุดแล้ว กัมพูชายังมีสถานีบริการน้ำมันของปตท มากที่สุดด้วยนะครับไม่นับไทยด้วยนะฮะในกรณีนี้สาเหตุที่กัมพูชามีสาขาของสถานีบริการน้ำมันของปตทมากที่สุดนะครับเหตุผลง่ายๆครับก็คือว่าตัวประเทศเขาเองคือกัมพูชานะครับยังไม่มีโรงกลั่นน้ำมันนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีข่าวว่าคนจีนเนี่ยจะเข้ามาลงทุนและทำโรงกลั่นน้ำมันนะครับแต่พื้นฐานของโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะทำสถานีบริการค้าปลีกน้ำมันของกัมพูชายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นครับถ้าหากก่อนที่เราพูดถึงจีนจะเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ตัวปตทเนี่ยนะครับซึ่งสมัยนั้นและจนถึงตอนนี้ที่เป็น OR เนี่ยเขาเล็งเห็นโอกาสไงครับเพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสมันเกิดขึ้นจากตรงนี้มี demand คนใช้น้ำมันก็เลยทำให้ไปเปิดสถานีบริการน้ำมันที่กัมพูชามากที่สุดนั่นเองครับถ้าหากขึ้นตารางกันมาดูนะฮะแนวโน้มของสถานีบริการน้ำมันในกัมพูชามีแนวโน้มจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับคือในไทยเนี่ยไม่เถียงครับมันมีแนวโน้มมากขึ้นอยู่แล้วเพราะนี่เป็นประเทศที่เป็นไข่แดงสำคัญของ OR นะครับแต่รองลงมาคือฟิลิปปินส์ครับรองลงมาคือกัมพูชาครับรองลงมาคือสปป.ลาวครับและรองลงมาคือตัวเมียนมานั่นเองครับข้อมูลนี้ที่ผมบอกว่ามากที่สุดคือมากสุดในปี หกเจ็ด นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีสถานีบริการน้ำมันแล้วก็ต้องมี Cafe Amazon เข้าไปรุกในการทำการตลาดในการขยายตัว portfolio และทำให้ความเสี่ยงของธุรกิจในต่างประเทศนั้นลดลงนั่นเองครับสาเหตุแรกผ่านไปแล้วเนาะทีนี้ถ้าเราไปดูอีกสองสาเหตุที่เหลือครับคุณเชื่อไหมครับว่าพฤติกรรมของคนกัมพูชานั้นที่เรามักจะเสพข่าวอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่เนื้อแท้ของคนกัมพูชาจริงๆแล้วเนี่ยเขามีพฤติกรรมในการเข้าคาเฟ่มากขึ้นคุณผู้ชมก็เลยทำให้ตัว Cafe Amazon ได้รับอานิสงส์ในเรื่องนี้ไปด้วยครับโดยที่ล่าสุดนะครับเมืองใหญ่อย่างพนมเปญเนี่ยนะครับก็มีคนรุ่นใหม่และพนักงานออฟฟิศเข้ามานั่งคาเฟ่มากขึ้นจนทำให้ตัว OR เองนะครับก็ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นธุรกิจที่เป็น Cafe Amazon ในตัวปตท.เท่านั้นเขาก็เลยมีการขยายเป็น Cafe Amazon ที่เป็น stand alone ครับในปีนี้นี่แหละที่มีการเปิดสาขาที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยมีการเพิ่มเติมและเน้นเมนูให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนกัมพูชามากขึ้นนั่นเองครับเออเพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยอธิบายชัดเจนแล้วนะปตท.ก็มีสถานีบริการน้ำมันที่กัมพูชามากที่สุดไม่นับไทยนะครับคนกัมพูชาก็เน้นเข้าคาเฟ่มากขึ้นและอันสุดท้ายแล้วครับอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มี Cafe Amazon ในกัมพูชามากที่สุดเรื่องของเรื่องก็คือเศรษฐกิจของกัมพูชาเขาดีขึ้นนะครับ ตัดเรื่องความขัดแย้งออกไปก่อนนะคุณนะเราเอาความจริงมาคุยกันก่อนนะว่าคนกัมพูชาตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะฮะว่านักลงทุนรายใหญ่ของกัมพูชาเนี่ยก็เข้ามาลงทุนในประเทศถูกต้องไหมครับเมื่อเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ยเงินจากพีระมิดนะครับมันเหมือนบนลงล่างอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการลงทุนเกิดการจ้างงานคนก็อยู่ดีกินดีมีกินมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำให้คนของประเทศเขาเนี่ยมีรายได้ในการใช้จ่ายมากขึ้นมี spending power มากขึ้นสามารถที่จะใช้จ่ายในประเทศนั้นๆได้มากขึ้นอันนี้เราพูดถึงตัวสินค้าภาพรวมนะครับที่เป็นสินค้าในกลุ่มของอุปโภคบริโภคนั่นเองครับมีคำพูดทิ้งท้ายนะครับว่าทำไม OR ถึงเห็นความสำคัญในตลาดกัมพูชามากขึ้นครับอย่างที่หนึ่งครับก็คือคำพูดของ ซี อี โอ ที่มีการทิ้งไว้ทั้งอดีต ซี อี โอ และ ซี อี โอ คนปัจจุบันครับ อดีต ซี อี โอ ครับอย่างคุณดิษทัศน์ปัญญารชุนนะครับก็ได้บอกไว้ว่ารายได้ที่เข้ามาจากกัมพูชาเนี่ยก็ค่อนข้างมากนะครับมันมากเพราะเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเขากำลังเติบโตครับจนทำให้งบในการลงทุนในช่วงของคุณดิษทัศน์และจนมาถึงในช่วงของ ซี อี โอ คนปัจจุบันอย่างหม่อมหลวงปีกทองเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญกับกัมพูชามากขึ้น จนกระทั่ง ซี อี โอ คนปัจจุบันอย่างหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ครับก็ได้มีการพูดไว้ว่า Cambodia is the second base of the revenue from overseas ครับก็คือกัมพูชาคือฐานที่มั่นที่สองของธุรกิจของ OR นั่นเองครับคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับที่นี่ครับ Wealthy Thai สาระความรู้เพื่อความมั่งคั่งของคนไทยครับ